สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ตอนนี้หมออยู่ที่ Prince View Center นะคะที่เกาะคาวายนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับร้านเล็กๆทั่วไปมีอาหารมี ไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะคะ คือหมอกำลังจะหาที่ อัดวิดีโอแต่ว่าเนื่องจากว่าลมมันแรงมากนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะอัดไม่ได้ เดี๋ยวถ้าหาที่ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวหมอจะไปอัดในรถแล้วกันนะคะ แล้วก็แดดก็แบบแรงมากจริงๆ เอาละค่ะทุกคนเนื่องจากว่าหมอหาที่ไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าแสงไม่ดีแล้วก็เสียงลมดังเกินไปไลฟ์ไปไม่ได้ยินนะคะ หมอก็เลยคิดว่ามาไลฟ์ในรถดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าวันนี้หมอทำอะไรบ้างไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็สามารถชมไปที่เบื้องหลังของวิดีโอนี้ได้นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ หมอจะพูดถึงเรื่องของการตัดใจจากคนรักคนที่กักเรานะคะ เราจะมีวิธีทำยังไงดีนะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามมานะคะ แล้วก็หมอคิดว่ามีหลายๆคนอาจจะกำลังอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ หมอก็จะมาช่วยพูดถึงว่าเราจะสามารถทำอะไรในกระบวนการในจิตใจของเราได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ หมอจะขอยกถึงคำคมอันนึงของ Ernest Hemingway นะคะ เขาบอกว่า The most painful thing is losing yourself in the process of loving someone too much and forgetting that you are special too นะคะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราสูญเสียความเป็นตัวเอง ในการที่เรารักใครคนหนึ่งมากเกินไปจนลืมไปว่าตัวเรานั้นก็สำคัญเช่นกันนะคะ นี่คมใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเวลาบางทีที่เรารู้สึกว่าเรารักคนคนหนึ่งมาก เราไม่อยากเสียเขาไป แต่ว่าในขณะเดียวกันเราอยู่กับเขา เราก็เป็นทุกข์มากเช่นกันนะคะ ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าการที่เราบอกว่าเขากักเรานะคะคำว่ากักเนี่ยมันเหมือนเป็นเรามอบอำนาจให้เขาเนาะว่าเขาน่ะว่าเขาจะเป็นคนที่เลือกเราไหมหรือว่าเขาจะไปเลือกคนอื่นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะอย่าลืมว่าความรักมันเป็นความพึงพอใจระหว่างสองฝ่ายนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาเลือกเราหรือไม่เลือกเราเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราก็เป็นฝ่ายเลือกได้เหมือนกันว่าเราจะเลือกเขาหรือว่าไม่เลือกเขานะคะ พอเราถ่ายโอนอำนาจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เขาคนเดียวนะที่มีอำนาจในการที่จะคบกับเราหรือไม่ เราเองก็มีอำนาจในการตัดสินใจเช่นกันนะคะ ถ้าเรามองมุมมองแบบนี้นะคะ เราลองมาพิจารณาดูดีๆว่าจริง ๆ แล้วถ้าอำนาจอยู่ที่เรา เราจะเลือกเขาไหมถ้าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่ได้มองเห็นความสำคัญของเรา เห็นเราเป็นตัวสำรอง หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วก็มาคบซ้อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราให้อำนาจตัวเองในการตัดสินใจจริงๆนะคะ หมอเชื่อว่าคำตอบของเราอาจจะต่างออกไปจากการที่เราเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ ในไลฟ์ของอาจารย์หมอประเวศตันติพิวัฒนาสกุลนะคะ อาจารย์ได้พูดถึงกระบวนการคิดเป็นข้อคำถามเกี่ยวกับตัวเราในการตัดใจจากคนรักนะคะ หมอก็จะขอเอามาเหมือนกับว่าดัดแปลง แล้วก็เป็นคำถาม 6 ข้อดังนี้ ที่จะช่วยให้เราลองถามตัวเองนะคะ ข้อที่ 1 ก็คืออะไรที่ทำให้เรา ยังอยู่กับเขานะคะ ลองถามตัวเองว่าเอ๊ะที่เรายังอยู่กับเขาทุกวันนี้ที่เรายังรักเขาทุกวันนี้มันเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ ข้อที่2ก็คือมันมีอะไรดีๆในความสัมพันธ์บ้าง ลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่าที่เราอยู่กับเขาเรายังคบเขาอยู่ มันมีข้อดีอะไรบ้างในความสัมพันธ์ ข้อที่3นะคะ ในความสัมพันธ์นี้มีปัญหาอะไรบ้างที่เรามองเห็นนะคะ แล้วปัญหานี้มีความสำคัญกับเราอย่างไรนะคะ เช่นปัญหาในเรื่องของการที่เขาอาจจะไม่ใส่ใจเราไม่เห็นเราเป็นที่หนึ่งเพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเขาคบซ้อนคบหลายคนนะคะ แล้วปัญหาเหล่านี้มันมีความสำคัญอะไรกับเราบ้างนะคะ ซึ่งก็จะนำมาถึงข้อที่4คือปัญหานี้ส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะคะ เช่น อาจจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของด้านจิตใจ เพราะว่าพอเราเห็นเขาแชทไลน์กับผู้หญิงคนอื่น หรือว่าเราแอบไปเห็นนู่นนั่นนี่ หรือว่าเพื่อนเรามาฟ้องว่าเขาไปเดินห้างกับผู้หญิงคนอื่นนะคะ เรามีผลกระทบอะไรบ้างถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่สามารถไปทำงานได้อ่านหนังสือก็ไม่ได้เรียนไม่รู้เรื่องแบบนี้หรือเปล่านะคะ ข้อที่5นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เราห่วงหรือว่าเรากลัวอะไรนะคะ เราเป็นห่วงว่ามันจะมีผลกระทบต่อกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า หรือว่าเรากลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเรากลัวคนอื่นจะมองว่าเราทิ้งเขาไปแบบนี้นะคะ ลองถามตัวเองว่ามันลึกๆในใจนะคะ มันมีความห่วงหรือความกลัวอะไรไหมนะคะ แล้วก็ข้อที่6ซึ่งสำคัญมากนะคะ คือจริงๆแล้วในชีวิตเนี่ยเราต้องการอะไรนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ต้องนึกถึงเขานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เราอยากเห็นชีวิตของเราเป็นแบบไหนนะคะ เช่น สมมุติว่าเราต้องการให้ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีพ่อแม่ลูกที่น่ารัก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังคบกับคนคนนี้ต่อ เราก็อาจจะมองเห็นว่ามันไม่สามารถไปถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น1 ถึง 6 ข้อที่อยากจะให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ บางทีเวลาความรักมันบังตา มันอาจจะทำให้เราลืมข้ามปัญหาหรือว่าด้านอื่นๆไปแล้วก็มองแต่ข้อดีของเขาเนาะ เหมือนในคลิปวิดีโอที่หมอพูดไปในเรื่องของวิธีรักษาการอกหักต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ คือเวลาที่เรากำลังจะเลิกกับใครคนหนึ่งนะคะ สมองเรามันจะมองแต่ข้อดีของเขา แต่ว่ามันจะลืมมองข้อเสียของเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราเอาตัวออกมาจากเขาแล้วนะคะ มันจะมีกิจกรรมที่เราเคยทำกับเขา มันจะทำให้เรานึกถึงนะคะ ลองเติมชีวิตประจำวันด้วยกิจกรรมอื่นๆแทนก็จะเป็นการช่วยให้เราตัดใจได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะตัดใจกับเขานะคะ อยากจะให้ทุกคนคิดว่าการตัดใจนะคะมันเป็น process นะคะ process แปลว่ากระบวนการนะคะ คือมันมีระยะเวลาของมันนะคะ ระยะเวลาที่เราจะ hurt ระยะเวลาที่เราจะร้องไห้ ระยะเวลาที่เราจะทำใจ ระยะเวลาที่เราจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าการตัดใจนะมันไม่ใช่ action action ก็คือการกระทำเนาะ อย่างเช่น การกระทำว่าเราเขียนกอไก่อย่างนี้ค่ะ มันเป็นการกระทำออกมา มันไม่ใช่ process แบบกระบวนการที่มีระยะเวลายาวนานนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะตัดใจแล้วนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจพอเราจะทำแล้ว มันอาจจะมีช่วงที่เรากลับไปคิดถึงเขาบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นแล้วจริง ๆนะคะ หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ตัดใจแล้วก็เข้มแข็งให้กับทุกคนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะได้กำลังใจนะคะ หมอว่าการศึกษาชีวิตของคุณแอฟทักษอรนะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้หญิงที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ตัดใจจากคนรักโดยที่คำนึงความรู้สึกของทุกๆฝ่าย แล้วก็เลือกดีแล้วก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้เป็นวันเสาร์ หมอเลยอยากออกเดินทางไปเที่ยว แต่เนื่องจากมาตัวคนเดียว เลยเลือกสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน และไม่ยากต่อการเดินทาง ซึ่งที่ที่นี้เรียกว่า Queen's Bath เป็นระยะการเดินทางประมาณ 1.3 กิโลเมตร
มันยากมากนะคะทุกคน
ที่นี่เต็มไปด้วยป่าและโขดหิน หากฝนตกจะมีโคลนและลื่นมาก โชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าก็ยังมีน้ำขังนิดหน่อย
เริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้ว มันก็ มีอะไรหลายอย่าง ถึงแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่า Queen's Bath นะคะ หรือว่าที่อาบน้ำของพระราชินีนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแอ่ง เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นแอ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันจะเห็นได้ไม่ค่อยชัด เพราะว่าน้ำมันยังสูงอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเดือนกรกฎาหานะคะ น้ำมันจะลดลงกว่านี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นแอ่ง แล้วก็พอเวลามีคลื่นน้ำเข้ามา มันก็จะแบบเหมือนกระทบสวยงามนะคะ แต่ว่าตอนนี้คืออันตรายมาก เขาห้ามทุกคนลงเข้าไปนะคะ เพราะว่าสามารถโดนคลื่นซัด แล้วก็มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่มันเคยเรียกว่า Queen's Bath นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นที่ที่ต้องห้ามสำหรับคนทั่วไปนะคะ สามารถเข้ามาได้แค่เฉพาะราชวงศ์แล้วก็พระราชาพระราชินีนะคะ ก็เลยชื่อว่า Queen's Bath นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดเข้าได้สำหรับทุกคนนะ
จากนั้นหมอก็เดินไปตามโขดหิน มองดูคลื่นกระทบฝั่ง มองดูน้ำขังในแอ่งต่างๆ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างนี้มันยิ่งใหญ่มากๆเลย มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ปัญหาที่เรามองว่าใหญ่ โตขึ้นไปแล้วมองกลับมา มันอาจจะกลายเป็นแค่เรื่องเล็กนิดเดียว